เกิดเหตุการณ์ยิงหน้าผับค่ะ
โอ้พี่บิน
ผมเป็นคู่รักกับพ่อบ้าน พี่กูเป็นอีม <laughs> มินเป็นเนี่ย take care นะจุ๊บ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  <laughs> สวยละ สวยละ ไม่ได้ไปเที่ยวแต่แวะไปเยี่ยวก็ยังดี สองทุ่ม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 อยู่นี้เลยสองทุ่ม สองทุ่มอยู่นะสองทุ่มเบาเบา เบาๆ สะพายกระเป๋า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไป เที่ยงคืนพอดี เอ้ย แลมตันเคยเป็นคู่รักด้วยกันมา ไม่ได้หรอกอันนั้นแฟนเก่ามา <laughs> แฟนเก่ามา แฟนเก่ามา โอ้ใครอ่านไหมเนี่ย อย่าพิมพ์ตอนโหวตมันเห็น กันหมดไม่ได้เห็นไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่โอเค อ่านแค่โอเค แฟนเก่า แฟนเก่า แฟน แฟนเก่า มาขอ คืนดี ไม่
พี่มินตรงไหน
พี่มาจาก reactor ครับทำ1 ถึง 10อยู่
โดดท่อขึ้นมาแล้วอ่ะนะ
ไม่ได้โดดโดดไม่ได้
เกิดเหตุการณ์ยิงหน้าผับค่ะ
โอ้โห
เอาออกมา
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยไอ้ปิกาจู
อะไร
มี
ทำอะไรมา โอ้
เมื่อไหร่ครับ
ยปิกาจูมึงเพิ่งเดินออกจากศพมาเมื่อกี้ไม่ใช่เลย
ไม่คือตอนแรกอะสีส้มยังไม่ตาย
มันก็จะอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นครับผมเราฟังด้วยครับ
อ่ะ
ผมอะ
ผมดูแอดมินอยู่จะฟังคน
ยืน AFK อยู่
AFK หรือว่าจะฟังคนดูแอดมินอ่ะ
คนดูแอดมินคนดูพี่จอนก็ได้ฟังพี่จอนก่อนได้ ทีละคนทีละคน
ผมดูแอดมินอยู่มี คาเฟ่3 คนนะครับ
เขาพูดให้หมดเวลาเลย
commu 2คนห้องไฟ1คนนะครับแล้วพอไฟเปิดขึ้นมานั้นผมก็เลยไปเช็คว่า ในนั้นมีใครอยู่บ้างซึ่งมีศพแต่ผมเดินสวนกับไอ้ปิกาจูมันเดินลงมาผมก็เดินขึ้นไปเจอศพ
โอเคนั้นฟังผมนะผมยืน AFK อยู่มาเข้าห้องน้ำมา แล้วผมก็มาปุ๊บผมเห็นพี่ขวดยืนอยู่ที่โต๊ะนิ่งๆผมก็เดินลงไปปุ๊บสวนกับจอห์นสโนว์แล้วผมดูแอดมินอยู่สักพักหนึ่งมีใน commu 3เทคอะ
คอมมูผมเอาตัวมาแอบไปผมไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะปวดฉี่ครับ
สามคนแล้วก็มีห้องไฟคนนึงแล้วจอห์นสโนว์เดินขึ้นไปปุ๊บ ก็มีการ report เกิดขึ้นครับผม
โหวตเลยแล้วกัน
เรียบร้อยฆาตกรคู่มึงยังไม่โหวตเลยเวน
<laughs> รสแมนตันนะครับเจ้านี้
บอกแล้วว่าสีฟ้า
เอา <laughs>
นับเขาดาวเลยให้อเล็กเขาดาวเลย
เราจะตายแล้วเหรอเนี่ยไป ไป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  สูดเข้าเยอะครับผมให้เต็มปอดครับ
เออ
ว้าย
มากเลยอ่ะ
จะมีสี่ฝ่ายไงถ้ามีโจ๊กเกอร์
เล่นได้หลายมิติ
มีโจ๊กเกอร์ด้วยใช่ ทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองหมดเลยอะทีนี้ ยกเว้น crewmate อะมึงต้องตั้งใจสืบพิสูจน์แต่เพราะทุกคนจะโยนหมดเลย
Hello.
กูเป็นเหงากันอ่ะ
เฮ้ยไอเด็กเข้าห้องไฟเองจะพูดดีๆหรือเองจะพูดด้วยน้ำตาไอเด็กเข้าห้องไฟเองจะพูดดีๆหรือเอง
Oh no.
น้องอีกแล้วโห
จะพูดด้วยน้ำตา
ศพที่ไหนคะศพที่ไหน
ไม่อเล็ก
ศพอยู่หน้าห้องไฟ
อเล็กไม่พูดชื่อ
เฮ้ย
ออมร้อนตัว
อ้าวก็หนูก็เอ้ยก็น้องเข้าห้องไฟอ่ะ
ใช่ จะบอกว่าผมยังจำไม่ได้เลยว่าสีอะไรเข้าไปแต่ผมจำได้ว่าผมสวนใครสักคนหนึ่ง
เขาก็บอกว่าเด็กห้องไฟ น้องไม่ได้เป็นนะ
ไม่ได้เป็นจะบ้าแล้วเอาไปดึงตุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพี่อเล็กไปฟังข้อมูลไงพี่อเล็กอะ
ไม่ฟัง มันอยู่หน้าห้องไฟพี่อยู่ในห้องไฟ
ไม่มี
น้องออมเขามาเช็ค
ไม่มี โอ้โหแล้วใครก็ขยันมาฆ่าตรงนี้
ไม่รู้เว้ยไม่เกี่ยว
น้องว่าพี่อเล็กอะ self report พี่
นั่นแน
เพราะว่าตอนที่น้อ่งเดินเข้ามายังไม่มีเลยแล้วพอจะเดินออกก็มีพี่อเล็กอะที่เป็นคนโหวตศพ
อเล็ก
อ่ะศพอยู่ใต้เท้าน้องออมตอนนี้เอาจริงๆอะ
อเล็ก อเล็ก
<laughs> ไม่ใช่แล้วเป็นคน
อเล็ก
งั้นพี่บอดกับพี่พิงกี้ว่าไงพี่แ
เดียว
ก็พี่ไม่ได้เป็นอ่ะไม่แต่พี่ไม่ได้เป็นอ่ะ
ต่ผมโหวตน้องออมนะ
ถ้าไม่ได้เป็นนะพี่โหวตพี่อเล็กไปเลยชนะแน่นอน
ผมว่า ใช่ถ้าพี่ไม่ได้เป็นพี่โหวตน้องออมครับ
อ้าว
<laughs> ก่อนนะน้องออม
อเล็กโยนเกม
เชื่อไหมผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครอยู่ข้างในนั้นด้วยซ้ำจริงๆอ่ะผมจำไม่ได้นะไม่มีแต่นิดเดียวเลยนะแต่ว่าผมอาศัยสัญชาตญาณผมว่า ไอตัวที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันจะยอมพูดดีๆหรือจะยอมพูดด้วยน้ำตา เขาก็เลยเด้งขึ้นมาว่าน้องออมหนูไม่ได้เป็นนะ นี่ครับการเล่นที่แท้จริงมันต้องใช้นี่ครับ โอ้โห ไม่ทำอะไรกันแล้ว
อ้าวศพที่ไหนอะ
ศพอยู่ใต้เท้าพี่มินนั่นแหละ
ชัดแล้วอย่างเงี้ย
ใต้เท้าพี่คืออะไรวะพี่อยู่O2กับมิ้ง
<laughs> Self report แล้วอย่างเงี้ยผมอยู่กับพี่มิ้นตอนเนี้ย
การเล่นที่แท้จริงต้องใช้นี้ครับ พี่ฟังผมนะถ้าอย่างนั้นนะผมก็ฆ่าแล้วผมก็ไม่กด report หรอกพี่และอย่างหนึ่งผมเป็นคนจับน้องออมออกไปผมปลอดภัยพี่สองคนน่ะต้องคุกกันแล้วล่ะถ้าผมปล่อยให้มันหมดเวลาผมก็คงชนะไปแล้วเมื่อกี้อีกแค่2 วินาที ผมเลือกที่จะกด report เพราะผมเดินมาเจอพอดี ผมมาจากห้องเต้นเลยนะพี่ศพอยู่ใน store ครับผม
เออพี่ออกมาพี่เป็นคนแก้ O2 ล่างเสร็จแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นมาแก้ O2 บนแล้วมิ้งก็วิ่งตามเข้ามา
งั้นก็พี่มิ้งก็ล่ะ
มาก่อน
ผมมาไปก่อน
มิ้งวิ่งมาก่อนแบบเห็นชื่อมิ้งเข้าไปแล้วพี่ก็เข้าไป ทับเลยอ่ะ
ใครมาจากทางอันนั้นอ่ะใครมาจากทาง O2 ก็คนนั้นเลย พี่มิ้งไม่ต้องโหวตผมนะพี่ยังไงก็ผมไม่เป็นได้เป็นแน่นอนนะพี่เอ้ย ผมคิดว่าพี่มิ้งเป็นครับ
ผิดแล้ว ไม่ได้เป็นคนฆ่าที่หน้าห้องไฟ
ไม่ ประตูปิด ตั้งเลย เดินขึ้นมาแล้วเจอศพครับผมแต่ ผมสวนพี่มินครับผม สวนกับพี่มินตรงแถวแถว คาเฟ่ครับผม
พี่อยู่คาเฟ่อะไร
อ่ะพี่ใครเห็นไหมมีใครผมเห็นไหมพี่มิงพี่มินครับผม
เอ้า
มินแพ้มินต้องปาดบอล
การเล่นที่แท้จริงต้องใช้นี้ครับ
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน